สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าถ้ากระทรวงพลังงานหาวิธีการปรับโครงสร้างไม่ได้มีมาเสนอแบ่งเป็น2ระยะถ้าทำได้ระยะแรกจะลดเหลือ3บาท60สตางค์ถ้าทำได้ในระยะที่2จะลดเหลือต่ำกว่า3บาทครับคุณผู้ชมเรื่องแรกนะครับแก้ไขระยะเร่งด่วนคือเพื่อลดค่า FT ให้เฉลี่ยไม่เกิน3บาท60สตางค์ส่วนระยะกลางและระยะยาวลดให้ไม่เกิน3บาทต่อหน่วยหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนจับตาก็คือเรื่องของการลดราคาพลังงานอย่างเช่นค่าไฟฟ้าเป็นต้นนะครับซึ่งตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาดำเนินการเนี่ยก็มีการออกนโยบายเกี่ยวกับการลดราคาค่าไฟฟ้ามาโดยตลอดซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการอุดหนุนบ้างละหรือมีการยืดหนี้กฟผ.เพื่อให้ค่าไฟฟ้าลดลงบ้าง
ค่ะ
แต่ในครั้งนี้ครับเป็นทางด้านของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าถ้ากระทรวงพลังงานหาวิธีการปรับโครงสร้างไม่ได้มีมาเสนอ อันนี้คือเสนอเลยแบ่งเป็น2ระยะเมื่อสักครู่นี้ที่วอเราเขียนว่า3บาท60สตางค์บอกถ้าทำระยะแรกได้ค่าไฟจะเหลือปัจจุบันเท่าไหร่4บาท 18 18สตางค์นะครับก็ถ้าทำได้ระยะแรกจะลดเหลือ3บาท60สตางค์
48
ถ้าทำได้ในระยะที่2ระยะปานกลางที่เสนอนี้นะ
เออ
จะลดเหลือต่ำกว่า3บาทครับคุณผู้ชมเท่ากับว่าค่าไฟเราจะหายไปประมาณเกือบเท่าหนึ่งจากปัจจุบัน
ไปดูหน่อยดีกว่าว่าเขาทำยังไง
เรื่องแรกนะครับแก้ไขระยะเร่งด่วนคือเพื่อลดค่า FT ให้เฉลี่ยไม่เกิน3บาท60สตางค์ส่วนระยะกลางและระยะยาวลดให้ไม่เกิน3บาทต่อหน่วยไปดูเรื่องราวรายละเอียดของระยะเร่งด่วน5แนวทางกันหน่อย
อ่า
คือมีการกำหนดออกมาแบบนี้เลยครับข้อแรกผมว่าปรับ mindset ก่อนเขาบอกว่ากพช.คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติและกรรมการกำกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนวิธีการบริหารเป็นเชิงรุกมองถึงค่า ผลประโยชน์ค่าครองชีพของประชาชนเป็นหลัก
อ่า
พิจารณา FT ต้องพิจารณาข้อมูลราคาพลังงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์และต้องฟังคนอื่นบ้าง
อ่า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 
นี่คือข้อแรกให้ปรับ mindset ก่อนนะครับ
<laughs>
ข้อที่
ค่ะ
2สร้างความเข้มแข็งให้กับกฟผ.ดูแลสภาพคล่องนี่นะครับก็คือการชะลอเงินส่งเข้าคลังเป็นต้นหรือให้กฟผ.ดูแลหน่วยงาน System Operator เช่นเดิม เดิมทีหน่วยงานนี้กฟผ.เป็นคนดูแลเรื่องของการจ่ายไฟต่างๆ
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้กฟผ.ไม่ได้ดูแลไงให้ออก System Operator ออกไปเป็นหน่วยงานอิสระนะครับเรื่องต่อมาคือการสรรหาผู้ว่านี่ต้องไม่มีการเมืองแทรกแซง
อืม อืม โอ้โห
นะครับ
อันนี้เป็นแบบ ในอุดมคติเลยอะ
ใช่ครับ
ว่ามันจะต้องแบบเป็นแบบนี้การแทรกแซงผู้ว่ากฟผ.นี่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
เออแต่ใกล้แล้วแต่ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับแก้ไขด้านปริมาณไฟฟ้ามากกว่าความต้องการคือหมายความว่าปริมาณไฟฟ้าเราใช้มากกว่าหรือใช้น้อยกว่าต้องบริหาร
อืม
demand และ supply ให้ เขาเรียกว่าสอดคล้องกันถ้ามันเหลือเยอะเราก็ต้องจ่ายค่าผลิตที่เหลือเกินไปถ้าขาดเราก็ต้องนำเข้าเพิ่ม
ก็คุณไม่บริหารไงคือถ้าคุณไม่บริหารเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือปล่อยให้เขาทำไปแล้วสุดท้ายถ้าหากใช้น้อยเราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของค่าความพร้อมจ่ายหรือว่า PA ที่คุยกันก่อนการเลือกตั้งเนี่ยควรจะลดมาจิ้นแล้วก็ยืดเวลาโดยสัญญาใหม่ควรลดผลตอบแทนลง
เป็น low risk low return นะครับในขณะเดียวกันส่งเสริมและปลดล็อกพลังงานสะอาดด้วยเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ควรจะสนับสนุนให้ทั้งครัวเรือนทั้งโรงงานอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเนี่ยในการเข้าถึงเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์มากขึ้นซึ่งเมื่อวาน
คือมีโอกาสในการที่จะผลิตไฟฟ้าได้ผลิตไฟฟ้าใช้เองใช่ใช่โรงงาน
เราคุยกัน เรื่องใบอนุญาตรง4นะครับ
อันนี้เขาเตรียมทำแล้ว
ใช่เตรียม
ทางสภาอุตสาหกรรมก็รับทราบแล้ว
แล้วก็ปรับราคาโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติใหม่ทั้งหมดลดมาจิ้นของผู้ใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กลดค่าเขาเรียกว่าค่าผ่านท่อของก๊าซโดยเฉพาะค่าที่ท่อที่มันคุ้มทุนไปแล้วครับลดราคาลงสักหน่อยในเมื่อคุณคุ้มทุนแล้วคุณคืนทุนแล้ว
ค่ะ เออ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  เออใช่ใช่
กำไรลดลงหน่อยก็ได้แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดหาทั้ง
อ่าอ่าอ่า
LG NGV LNG มีการนำเข้าจากประเทศที่มีราคาถูกให้มากขึ้น
อ่า
และกำหนดราคาขายก๊าซไฟฟ้าทุกประเภทให้เป็นราคาเดียวกันเพราะว่าการขายก๊าซให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าแต่ละประเภทกำหนดราคาไม่เหมือนกัน
ฮะ อ่า เออ
IPP SPP IPS คนละราคากัน
ค่ะ
ควรกำหนดเป็นราคาเดียวกันอันนี้คือระยะเร่งด่วน
ค่ะ อืม
อีก2ข้อสำหรับระยะยาวนะครับคือถ้าทำได้ค่าไฟฟ้าจะเหลือไม่ถึง3บาทต่อหน่วยคือ
อันนี้น่าสนใจนะในระยะยาวเป็นการเร่งเจรจาพื้นที่ซับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยยึดหลักความมั่นคงทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องเขตแดน
ใช่ครับ ใช่ครับคือเรื่องนี้ทางด้านของผู้นำกัมพูชาจะมาเยือนเราวันที่7 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งท่านนายกเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้ต้องจบเราต้องคุยกันให้ได้และในขณะเดียวกันมีการศึกษาออกมาเนี่ยว่าถ้าทำได้ก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงในขณะเดียวกันอยากให้เปิด
อืม
ไฟฟ้าเสรีและก๊าซธรรมชาติลดการผูกขาดต้องมีระบบ smart grid ต้องมีการขายไฟฟ้าแบบ P2P คนขายกับคนได้นะครับมีการขายให้มากขึ้นแล้วก็มีการ ทำให้ Third Party เนี่ยสามารถเชื่อมท่อส่งได้ด้วยนะครับก็ทั้งหมดนี้ถ้าทำได้ราคาค่าไฟฟ้าจะไม่เกิน3บาทต่อหน่วยแต่ที่ดูแล้วเรื่องของการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชามีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้นะฮะข้างใต้
อืม
มีก๊าซธรรมชาติอยู่มูลค่า10ล้านล้านบาทถ้านำขึ้นมาได้ต้นทุนจะหายไปเยอะและมีการศึกษาออกมาแล้วว่าจะทำให้ราคาไฟฟ้าถูกลงประมาณ2บาท แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะว่าต้องเข้าไปติดตั้งแล้วก็มีเอกชนมาลงทุนต่างๆนานาก็ว่ากันไปก็เป็นความหวังที่ไฟฟ้าราคาจะลดลงด้วย กรอบเหล่านี้ที่ทางสอท.เสนอมานะครับ